เปิดประวัติแม่ตั๊กจากเด็กเก็บของเก่าบ้านล้มละลายสู้ชีวิตจนรวย เปิดประวัติแม่ตั๊กจากเด็กเก็บของเก่าบ้านล้มละลายสู้ชีวิตจนกลายเป็นแม่ค้าออนไลน์รวยพันล้าน หากเอ่ยชื่อแม่ตั๊กหรือตั๊กกรกนกสุวรรณบุตรเชื่อได้ว่าหลายคนต้องคุ้นหน้าคุ้นตาเธอคนนี้เพราะเธอมีชื่อเสียงในโซเชียลมีเดียจากการเป็นแม่ค้าออนไลน์ที่ประสบความสำเร็จจนกลายเป็นเศรษฐินีที่มีผู้ติดตามเป็นจำนวนมาก หากใครเป็นสายช้อปปิ้งออนไลน์จะคุ้นหน้าคุ้นตาแม่ตั๊กหรือกรกนกสุวรรณบุตรผู้ที่มีชื่อเสียงในโลกออนไลน์มีผู้ติดตามมากถึง สี่จุดหก ล้านคนเป็นแม่ค้าออนไลน์ที่ประสบความสำเร็จจากการขายของออนไลน์และการทำธุรกิจต่างๆส่งผลให้เธอและสามีเป็นมหาเศรษฐีระดับพันล้าน หากพูดถึงประวัติของเธอนั้นเธอเคยบอกให้คลิปที่เผยแพร่เมื่อวันที่ สี่ มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด ผ่านเพจคอนแคโนกสุวรรณบิวว่าเธอเป็นคนจังหวัดสุราษฎร์ธานีเกิดที่อำเภอเกาะสมุยเธอเกิดและโตมากับพ่อและแม่ที่ทำธุรกิจร้านรับซื้อของเก่า มีอยู่เหตุการณ์หนึ่งที่ชีวิตพลิกผันจนถึงจุดที่หนักที่สุดคือเมื่อเธออายุ สิบสอง ปีคุณพ่อได้เสียชีวิตลงทำให้ที่บ้านจากฐานะร่ำรวยกลับล้มละลายตกวูบลงไปเพราะสิ่งที่คุณพ่อทำไว้ไม่สามารถสานต่อได้ทำให้เธอต้องสู้ชีวิตมาตั้งแต่นั้นคุณแม่เธอต้องมาคอยยกของเก่ายกเศษเหล็กเศษกระดาษจากร้านรับซื้อของเก่าไม่มีเงินจ้างลูกน้องเป็นภาพที่เธอจำได้แม่นมากว่าแม่เหนื่อยมาและแม่ก็สู้ทุกอย่างด้วยความที่เธออยากช่วยแบ่งเบาภาระอะไรที่ทำแล้วได้เงินเธอทำหมดเลยไปแจกโบรชัวร์บนสะพานลอยหน้ารามคำแหงได้วันละ สามศูนย์ศูนย์ ห้าศูนย์ศูนย์ บาท รับจ้างล้างจานแบบพาร์ทไทม์วันละ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทเป็นเด็กเสิร์ฟแต่ด้วยความซุ่มซ่ามก็ถูกเขาหักเงินจนไม่เหลืออะไรเลยหรือจะเป็นการนับรถที่ผ่านของกรมทางหลวงตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงครึ่งได้วันละ ห้าร้อย บาท จุดเปลี่ยนในชีวิตเธอมาจากการจองล็อกขายของในตลาดนัดตลาดกกทรามคำแหงค่าเช่าตอนนั้นสองล็อกประมาณ ห้าร้อย กว่าบาทรวมค่าอื่นๆประมาณ เจ็ดร้อย กว่าบาทเธอเริ่มขายอาหารเสริมขายครีมขายอาหารเสริมขายของเบ็ดเตล็ดไปหิ้วมาจากสำเพ็งมาขายบางวันก็เจอฝนตกแต่ก็สู้มาตลอดกางเต็นท์ผ้าใบขายต่อคนอื่นเก็บร้านแต่อย่างน้อยมีคนมาเดินตลาดบ้างคนอื่นมองไม่เห็นโอกาสเขาบอกว่าฝนตกขายไม่ได้แต่เราเป็นร้านเดียวที่เปิดจนขายได้กำไรวันละ สามพัน บาทจนเธอมาต่อยอดเพราะรู้จักคำว่าขายของออนไลน์เธองมอยู่กับการขายออนไลน์มาเป็นเวลาสองปีเป็นยุคแรกในการขายของออนไลน์เอารีวิวก่อนหลังอ้วนผอมของเธอมาโพสต์จนคนมองว่าแปลกเมื่อสิบปีที่แล้วซึ่งเธอได้กำไรจากการโพสต์เดือนละเป็นแสนตอนนั้นมีคนมาด่าเธอด้วยซึ่งเธอระบุว่าชีวิตตักอยู่กับคำว่าโดนว่ามาตลอดแต่คำที่คนอื่นว่าดูถูกเหยียดหยามเป็นพลังบวกให้กับเราเราเป็นของจริงไม่ใช่ของปลอมทั้งนี้เธอบอกว่าทองเป็นความชอบของเธอเมื่อก่อนมีเล็กๆน้อยๆต้องเอาไปขายบ้างจำนำบ้างไม่เคยมีติดตัวเป็นของตัวเองแต่วันนี้เราที่เรามีเงินไม่ถึงล้านไปซื้อทองสามแสนแล้วรู้สึกว่าเดี๋ยวกลับมาหาเงินใหม่และไปซื้อใหม่อีกปัจจุบัน สองพันยี่สิบเอ็ด มีทองในเซฟประมาณร้อยร้อยล้านบริษัทที่ดินอสังหารวมๆแล้วประมาณสองร้อยล้าน